สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ โค้งสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ ผลสรุปนะคะ แนวทางลาวสตาร์โค้งสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบหก หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า แอดให้เด่นสามนะคะ รองสี่กับศูนย์ แปดนะคะ หลุดค่ะ สามตัวออก ห้าศูนย์เก้า นะคะ เราให้ หกศูนย์สี่ หกศูนย์แปด แปดศูนย์สี่ นะคะ เข้าศูนย์นะคะ เพื่อนๆจ๋า เข้าตัวรองนะคะ ถ้าใครวิ่งศูนย์รูดศูนย์นี่ก็น่าจะได้อยู่นะคะ แต่แอดเจาะไม่ถึงเนาะ เจาะได้แค่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก กระโดดไปศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์เก้า ไม่ถึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งเจ็ดนี่ก็หลุดนะคะ มีแต่แปดหนึ่งค่ะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบเก้า กันเลยจ้า โค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้แอดก็จะให้ตารางกำลังวันด้วยนะคะ เผื่อใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็จะมีแปด มีสอง ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง หก ห้า นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ วันนี้แอดเด่นสี่กับสองนะคะ ตัวรองก็จะเป็นแปดกับหกวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า อันนี้คือสองตัวบนล่างนะคะ ส่วนส่วนอีกฝั่งนี้ก็คือสามตัวตรงโต๊ดนะคะ ที่แอดตีกรอบให้นี่ก็คือเลขธูปนะคะเพื่อนๆจ๋าที่แอดจุดไปเมื่อวานเนาะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูค่ะเพื่อนๆ เลขธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ ที่แอดจุดให้เมื่อวานเนาะ ขอขอโชคลาภจากปู่อนันตนาคราชนะคะ ก็จะได้เก้าสามสี่นะคะ แอดก็เลยตัดให้สองตัวนะคะ ก็จะเป็นเก้าสาม เก้าสี่นะคะ ส่วนสามตัวตรงโต๊ดนะคะ วันนี้แอดก็จะให้แปดสี่สาม ห้าสี่แปด แปดสี่แปด แปดสี่ศูนย์ ศูนย์สี่สามนะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ส่วนสองตัวนะคะ ก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด แปดสอง แปดสาม สามสอง แปดหนึ่ง สามหกนะคะ ห้าสอง เก้าสอง สองหก ห้าหก นะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี สี่ศูนย์ แปดศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น สี่สาม นี่ชอบมากนะคะ เลขทูปเนาะ แล้วก็ สี่ห้า นะคะ แปดสอง แปดสาม แปดหนึ่ง ห้าสอง สองหก ห้าหก นะคะ ตัวกันก็จะชอบ สี่ศูนย์ กับ แปดศูนย์ นะคะ ในตารางกำลังวันนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ